สวัสดีครับ พวกเราตัวแทนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีจากตัวแทน 9 คนผมนายดลวัฒน์แสงผู้จากแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
ผมนายพลชัยนุเซาะแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
ส่วนผมนะครับนายบดินทร์กำนวณสว่างจากแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกครับผม พวกเรานะครับมาอยู่ในชั้นปีปวสที่1ครับ
วันนี้พวกผมมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมที่มีชื่อว่าแอปพลิเคชันเกมจำลองโลกเสมือนเพื่อสนับสนุนกิจกรรมการกายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยโรคอัมพฤกษ์ทางแขนและมือจากโรคหลอดเลือดในสมองที่มีเกมชื่อว่าเกมช่วงเวลาแห่งความสุขครับผม ต้นเหตุในการทำแอปพลิเคชันนะครับ ผมได้เห็นผู้คนต่างๆผ่านมาดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการทานอาหารเพื่อสุขภาพรวมถึงการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอแต่หนึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นคือโรคหลอดเลือดในสมองครับ โรคหลอดเลือดสมองเป็นปัจจัยหลักในการเสียชีวิตอันดับที่ 2 ของโลกเลยครับ
นวัตกรรมของเรานะครับ เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาลงระบบของ MetaQuest นะครับ รุ่นที่ 2ตัวแว่น VR นะครับ จะสามารถใช้ได้ง่ายครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ด้วยตัวของมันเอง โดยไม่ต้องพ่วงกับคอมพิวเตอร์ ตัวแว่น VR นะครับ มีสาย strap ที่ใส่ง่าย และมีจอที่แสดงภาพระดับ 4K และมีการกรองแสงสีฟ้าเพื่อไม่ให้ปวดหัวหรือมึนหัวในเวลาเล่นครับ
จบแล้วโอเค ส่วนในกระบวนการของการพัฒนานะครับพวกเรามีทีมทั้งหมด 9 คนเราได้มีการแบ่งหน้าที่กันครับผมโดยของผมนะจะมีคนรับผิดชอบด้านโมเดล 3D ครับผมส่วนเพื่อนคนนี้จะเป็นการรับผิดชอบเรื่องโค้ดครับส่วนคนนี้จะเป็นคนดูแลเรื่อง 2D ครับผม และในการพัฒนานวัตกรรมนะครับเราได้มีการปรึกษาแพทย์ขอคำแนะนำจากแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดอยู่เสมอครับผม เพื่อความปลอดภัยของผู้เล่น ขอบคุณครับ เรามีการ test เบื้องต้นโดยการอยู่ในการควบคุมของแพทย์ครับผม
ครับผมสิ่งที่คาดหวังในการเอาไปทดลองนะครับผมเพื่อให้ผู้ป่วยนะครับผมมีการ ขยับ ใช้มือและแขนได้ดีขึ้นครับผมแล้วก็จากการเอาไปทดลองนะครับผมจากการวัดคะแนนเก็บลงในเอกสารนะครับผม ผู้ป่วยที่ได้ใช้แอปพลิเคชันของเรามีค่าคะแนนที่ดีขึ้นครับผมนั่นเป็น หลักฐานที่พูดได้ว่าผู้ป่วยที่ใช้แล้วมีอาการดีขึ้นครับ
พวกเรานะครับได้มีการพัฒนาลงใน VR ครับผมซึ่งเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่กับผู้ใช้งาน เนื่องจากสามารถมองมีมุมมองถึง 360 องศาครับผม
ตัว ที่ใช้ในการใช้งานนะครับผมจะมีชื่อว่า MetaQuest นะครับผมจะเป็นแว่น แล้วก็ใส่ที่ศีรษะนะครับผมพอล้าเข้าตัวแอปพลิเคชันของเราก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับมือครับผมก็สามารถใช้มือเปล่าของเราในการเล่นตัวแอปพลิเคชันข้างในได้เลยครับ ในการพัฒนาแอปพลิเคชันรวมทุกอย่างนะครับผมจนออกมาเป็นเวอร์ชัน เอาไปทดลองใช้นะครับผมใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนครับผม
และต่อปัจจุบันครับนวัตกรรมตัวนี้อยู่ในช่วงของการทดลองครับแล้วเราจะมีแนวโน้มว่าจะพัฒนาในอนาคตโดยอยู่ในการควบคุมของแพทย์ครับผม
และถ้าหากท่านใดสนใจตัวแอปพลิเคชันตัวจริงนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกครับผม